โดยภายในโครงการหลังจากที่ชาวท้องถิ่นได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้ว กัลยาณมิตรทิพย์ศิริน อินทกนก และกัลยาณมิตรสราวิน อินทกนก ได้กล่าวทักทายต้อนรับชาวท้องถิ่น เพื่อทำความรู้จักกัน ก่อนที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน ระหว่างเข้าร่วมโครงการ จากนั้นพระอาจารย์แจ็คกี้ ศีลสังวโร ได้แนะนำวิธีการปฏิบัติธรรม ด้วยการทำใจหยุดนิ่งอย่างสบายๆ เพื่อจะได้พบกับสันติสุขและความสว่างภายใน นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เชิญทุกท่านจุดประทีปพร้อมทั้งได้นำปฏิบัติธรรม ด้วยการให้ทุกท่านทำใจให้ว่างๆ นิ่งๆ เฉยๆ ปล่อยวางในทุกสิ่ง ทำความรู้สึกเหมือนอยู่คนเดียวในโลก หรือสมมุติตัวเราอยู่กลางอวกาศโล่งๆ ทำใจเราให้เบิกบาน แช่มชื่น ปราศจากความคิด ปลอดโปร่ง โล่ง เบา นำใจมาไว้ที่กลางท้องอย่างเบาสบาย รักษาอารมณ์สบายนี้ไปเรื่อยๆ ด้วยใจที่เยือกเย็น ไม่เร่งรีบ จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้เมตตาตอบคำถามข้อสงสัย ถึงวิธีแก้ปัญหาและอุปสรรคของการนั่งสมาธิ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ซึ่งชาวท้องถิ่นที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ต่างประทับใจ และได้ข้อคิดดีๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจในการดำเนินชีวิต และการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่อง